เดี๋ยวเชิญไปกระป๋องเก็บไว้ก่อน
เก็บไปเลย ลุงนี้อุ้มอิบไปดี
อุ้มก็ไม่รู้เรื่อง
ใครจะใส่พิษบ้างเอ่ย
ครับเดี๋ยวผู้มีรายชื่อต่อไปนี้นะครับ รับแทนด้วยนะนี่เพราะว่า
แม่เรียงสวยๆแม่เรียงสวย
เรียงสวยๆก็เรียงนะจ้า
ไม่ต้องคลิปยาวๆไปเลยเราจะลงกินเนี่ย
เอายาไปเลย
ประกาศรายชื่อแล้วพี่น้อง
เลขที่ออก
มาแล้วใช่ไหมครับแทนเดี๋ยว
มา
แม่อยู่ตรงนั้นแหละแม่
เล่นด้วยเล่นด้วย
เราแจกใช่ไหม
หาอยู่หาคุณวาลี เราก็พิมพ์
สต็อปด้วยนะ
พิมพ์มาเดี๋ยวก่อนวาลี
เอาใส่ให้ยา ยึดขาบยาวแล้ว
ออสเตรีย
ผู้ใหญ่ใจดีเป็นที่ เซนเรา
40,000
ท่านแรกท่านที่สองไม่อยู่นะครับ
ใคร
ลุงช่างกับป้าสุด
อ๋อ
ท่านต่อไปเลยก็แล้วกันอยู่ไหมล่ะเนี่ย
ป้าคำใสบอก
คำใสครับ
อยู่
เอาเรียกหน่อยเรียกหน่อย
เพราะว่าแกน่าจะนอนเพราะว่าเห็น
เรียกหน่อยต้องมาเนาะต้องมารับหน่อยนะครับ
20 ชุดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ20 ชุดครับ
20 ชุดนะคะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็มีโปรด้วยชุดละเท่าไหร่
มีโปร
ชุดละ900ครับ
โอ้ สุดคุ้ม3 กระปุก
900ครับ
สี่กระปุก
4 กระปุกเลยเหรอ
สี่กระปุก
อ้าวนึกว่า3 กระปุก
4 กระปุก900
อ้าวท่านแรกเลยก็แล้วกันครับ
หาเลย
น้องปุ๊
ท่านแรกเลย
คุณวาลีโรเซนเราเออร์นะครับ
ขอบคุณคุณวารีนะคะ ได้รับแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะ
โอ้ลุงพัดอยู่ไหน
เอาหนูคือบ่ได้อันนี้ค่ะ
เอ้าทำไมไม่มีล่ะ
โบชัวไม่มีเหรอ
เอานี่เอาไปด้วยไปดูด้วยไปอ่านนะครับ
ไม่อันนี้พี่นวัดเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างอันหนึ่ง
ลุงวันไม่รู้ไปไหนแล้ว
ลงคลิปไปลง
ลืมไปคุณย่าอาชิ
โอ้
ขอบคุณคุณวาลีนะครับ
ขอบคุณคุณวาลีมากๆนะคะได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
อ่านเห็นไหมเนี่ยพวกคุณย่าอาชิป้าขายบ้าน
โอ้โหมีโชคสองชั้นเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
คุณวาลีด้วย
เพราะถูกรางวัลด้วยแล้วก็ยังจะได้ของดีๆอีก
ป้าดาไปไหน
ทำไมคนนั้นหัวฟูมาเลย
เสือพาไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่วารีด้วยครับ เขาบอกว่ากินแล้วจะทำให้
โอ้แม่คำใส
เขาบอกว่ากินแล้วจะทำให้หน้าเด้งใช่ไหม
ไปถามไทยบ้านนอกกินแล้วเป็นไง
เออ
อันนี้ ป้าคำใสนะครับ อันนี้พ่อฟื้นนะครับ อย่าแย่งกันกินครับบอกว่ากิน
แม่อวยพร
ของใครของมัน
แม่อวยพรนี่กล้องอยู่นี่
อวยพรไปเหรอดูลักษณะสิ
ขยับเข้ามาหน่อย
กูนั่นแหละ
เพิ่งจะตื่น
ลูกใหม่
ก็ถ้ากินแล้วก็เคยอนุวัตให้กินแล้ว
เคยกินแล้ว
เออนั่งเลย เพราะว่าอวยพรนาน
ขอบคุณผมก็เลยบอกว่าดีเปล่า
ก็ ขอบคุณนะคะ
คุณวาลี
คุณวาลีโลเซนเนาเออออสเตรียเวียนา
เฮ้ย
อันนี้จะให้พ่อฟื้นกิน อันนี้แม่ข้าวสายกินนะ
อันนี้ของพ่อฟื้นนะ
ก็ขอบใจมากๆค่ะ เลิก
ครับของพ่อฟื้น
ไม่แย่งหรอกค่ะมันคนละข้าง
แยกกันแยก
คนละข้าง
ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักนะคะ
ไหวไหมครับ
ย่า คุณวารีนะคุณวารี
ทีนี้
ไม่ต้องยากหรอกมาถามค่อยค่อยยังไม่ได้เลย
ไหน
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่พูดไปแล้ว
ยาวไม่ได้
โนเซนนาวเออร์ออสเตรียเวียนนา
เออ
รอก่อนเนาะ
จำได้แม่
ป้าล่ะป้าอยู่ไหน
ป้าอยู่นี่ไปเอื้อนมาบอก
เอาไหม
ไปเอิญมา
ของป้ารับแทนเยอะเลยอ่ะ ปู่ผ่องย่าพาเป้าออน
ไปต้องเรียกมาแล้วล่ะ
ป้าสาเป่านุอะไรมึงไม่รู้นี่
เยอะมาก
เอารอนะคะ รอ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  ได้รับทุกคนนะคะ
น้องเสือ แอดชิดแอดชัยสามน
เอาไปวังหัน
เป่านุปู่ผ่องย่าพาลุงเสือป้าสาป้าออนพี่แหม่ม
โอ้
โอ้ตระกูลนี่ค่ะ
ตระกูลวิภา
เยอะ
เป่านุ หมดแล้วเหลือใครอีก
เหลือใครบ้านนอก
ไทยบ้านนอก ชิด
พี่ล้อม
พิดาวัน อันนี้ใครบ้างอ่ะ
ตระกูลวิภา
อืม
ลุงพล
เปรี้ยวนะ ลุงพลป้าแตน เปรี้ยว ปู่ผ่องยะพาลุงเสือป้าสา เบานุ
น้าแม่ม หรือว่าป้าอ่อน
ลุงเสือป้าสาหรือป้าออน น้าแหม่ม หมดนี่เนาะ แล้วเหลือทีนี้เหลือใครอีกอะ แม่ดา
ไม่ได้ไปไหน
พี่ลอม
ไปไหน
พี่ชิด
บ้านนอก ธีราวัน ชิด ชัย มน
โอเค
พอดี
พอดีครับ
20 ชุด
ขอบคุณคุณวาลีนะคะนาวเซน
โนเซนเนา
จำชื่อเพื่อนไม่ได้จำได้แต่วาลี เอานามสกุลอะไรยาวจังเลย
นะคะก็20 ชุดนะคะ
ดูดิ มันบอกร้อนแล้ว
เครื่องบอกร้อนแล้ว
ไม่ได้
ยา
จำไม่ได้
จำมาได้ปะ
วาลีขอบคุณคุณวาลี
ขอขอบคุณมากนะคะนี่ได้รับแล้วนะคะ น้องปูก็ได้รับแล้วนะคะ ได้รับกันทุกคนเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณวารีด้วยนะคะ
ติดต่อที่ไลน์ที่ไลน์ที่นวัด
ได้เลยครับ
ANU
8 6 ตัว
8 6 ตัว
8 8 8 8 8 8
แล้วก็8 6 ตัว
ว่าชอบเลข8นะครับ
888 ก็ติดต่อได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ น้ำมันงาดำนะคะ
ด้วยครับ จะมอบเลยตอนนี้ไหม
เออตอนนี้เลย เพราะว่า
มอบอย่างอื่นมีมอบอย่างอื่นอีก
บอกแล้วเอาเลย
ใช่ใช่เอาเลย
มีสุดมี big surprise
big surprise
big surprise big surprise
อันนี้ไปล่ะ
big surprise นะคะ
ไปกับลุงพันธุ์แน่นอน
ไปไหนล่ะ
ไปปลูกต้นไม้
เขาบอกว่ามอบให้สว3ท่าน
อุ้ย
ท่านแรกป้าไทยบ้าน
big surprise นะคะ
นะครับป้าไทยบ้านนะครับขอบคุณคุณวาลีครับ
ขอบคุณคุณวาลีด้วยนะคะ
เอานิยาอาชีนะครับส่วนแม่ดาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
อายาเว้าให้ได้ดู
ขอให้คุณวาลีนะคะสุขภาพแข็งแรง
นำคุณนำคุณ
วาลีโนเซนเราเออร์
นุ
ว่า
วาลี
โนโนโนเซน
โนเซน
นาวเออร์
เขาพิมพ์มาให้เขาเป็นว่า
ออสเตรีย
เซนเราเออร์
เวียนนา
แต่เข้ามันก็ได้นะ
นี่นะคะก็มีเซอร์ไพรส์นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวยังมี
เอายังมีอีกยังไม่ได้จบคลิป ยังไม่ได้จบคลิปอีก
มีน้อยบอก
ใช่ใช่เอา
ยังอีกป่ะ
มันไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่
เอาเช็คเค้กเซอร์ไพรส์สุด
มันไม่รู้หรอกเพราะเงินแต่บวกเพราะผู้ทาน อ่ะโอเคคนละพันแล้วก่อน
ๆโอ้ เอาดีๆเอาดีๆโอ้โห
เอานะครับมีน้อย
อุ้ย ไหว้สวยเลย
ขอบคุณก่อนขอบคุณนะกล้องก่อน
ขอบคุณด้วย
เร็ว
ขอบคุณคุณวารี ขอบคุณค่ะคุณวารี
ไหนกระเป๋าอยู่ไหนอ่ะฝากลูกเสือไว้ก่อนไหม
โอ้ยบ่มีกระเป๋า มันบ่มีกระเป๋าสอดใส่อันนั้นน้องค่ะ
ฝากลุงเสือไหม
ไหม
ไปฝากเบ๊ไว้ไปฝากเบ๊
เดี๋ยวมัน
ฝากเบ๊ฝากเบ๊ฝากเบ๊
อ่ะน้องหมิว
ของน้องหมิว
คุณวารี
ขอบคุณคุณวารี
แม่มาแล้ว
ขอให้ เอาเขินตลอด
ขอให้คุณวารีมีความสุขนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตองค์ปู่ปกครองเงินทองไหลมาเทมานะคะ
เศรษฐี100 ล้าน
สุดเซอร์ไพรส์หรือยัง
มีการเกิดอาการขึ้นมานะครับแม่ไม่ต้องยุ่ง
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ